พรอยู่เมืองเล็กๆเมืองนึงนะคะ อยู่แถวทางใต้นะคะ ทางทางทิศตะวันตกของประเทศเยอรมนี ตอนนี้ก็คือ ส่วนใหญ่ตัวเองภารกิจก็คือตื่นเช้ามาไปทำงาน แล้วก็กลับเข้าบ้านแล้วก็มาบำเพ็ญในส่วนที่ที่ตัวเองรับผิดชอบในหน้าที่ของการ ตัดต่อวิดีโอนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้รับรู้สถานการณ์ทั่วๆไปในตัวเมืองที่ กำลังมีโรคระบาดอยู่ ทีนี้การดำรงชีวิตก็เลยเป็นไปตามปกติเหมือนที่เคยเป็นมานะคะ ก็คือกฎระเบียบของรัฐบาลออกมาอย่างไรแล้วก็ปฏิบัติอย่างเข้มข้นนะคะ อย่างเต็มที่อย่างเข้มอย่างเคร่งครัดนะคะ ก็คือสวมแมสเว้นระยะห่างแล้วก็ล้างมือ อันนี้ก็คือเราปฏิบัติเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของการการอยู่การกินของเรานะคะ การดำเนินชีวิตประจำวันหลังจากที่เรากลับมาจากที่ทำงานแล้วก็ไปซื้อผักมา แล้วก็การการกินของเรามันก็เป็นเป็นส่วนใหญ่กินผักนะคะ แล้วก็จะมีการหุงหาอาหารแบบปกติทั่วๆไปก็คือหุงข้าวแล้วก็ลวกผัก บางทีแล้วก็เอาข้าวที่เหลือมาต้มเป็นข้าวต้ม แล้วก็เอาผักลวกที่เหลือมาใส่แล้วก็เติมเกลือแล้วก็กิน ก็เสร็จก็คือก็คืออาหารในวันนั้นๆของเราก็เรียบร้อยนะคะ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงช่วงหน้าหนาวนะคะ เยอรมันจะหนาว ทีนี้พรก็จะเน้นส่วนใหญ่ก็จะเน้นอาหารรีบร้อนผักสดก็จะไม่ค่อยกิน ก็จะกินส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวต้ม แล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ผักลวก นะคะ แล้ว การเงินการเงินเราก็ไม่ได้ใช้เยอะมากเหมือนกับแต่ก่อนเลยนะคะ ทีนี้พอเราพอเรางานเราก็ได้ทำปกติเราก็ไม่ได้หยุดงาน เงินเราก็ใช้ไม่ไม่ค่อยเยอะเหมือนเดิม ทีนี้เงินเก็บเราก็พอมีบ้างใช่ไหมคะก็ก็คือเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการงานก็ไม่เดือดร้อนนะคะ ทีนี้มาในเรื่องของจิตใจนะคะ พอเราเจอวิกฤตโควิดเนี่ยเราก็มาถามถามใจตัวเองว่าเราเราเราเครียดไหมเรากลัวไหมเรากังวลหวั่นไหวไหมนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยนะคะ เพราะว่าสมองที่จะไปคิดว่าเราจะกังวลหรือกลัวเนี่ยมันไม่มี เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะไปไปไปคิดว่าเราเราจะทำยังไงให้แบบว่า อยากให้แต่ละวันอ่ะมันมีเวลามากมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมากกว่า ก็คือในจุดตรงนั้น เราลืมคิดไปเลย คือเราไม่กังวลเรื่องเรื่องว่าจะระบาดโควิดระบาดเยอะระบาดน้อยเราไม่ได้คิดตรงนั้นนะคะ ทีนี้เหตุการณ์ล่าสุดที่ตัวเองเจอก็คือเมื่อวานเนี่ยค่ะ เราจะไปซื้อของที่ที่ซูเปอร์มาร์ทแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ซูเปอร์มาร์ทสำหรับการไปซื้อจับจ่ายใช้สอยในการอยู่การกินนะคะ มันเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นเป็นคล้ายๆแหล่งช้อปปิ้งแห่งหนึ่ง ซึ่งเราไม่ได้เข้าเข้าไปนานแล้วนะคะ ฟอนก็ไปแต่เช้า ทีนี้เราก็ไปเจอเหตุการณ์ที่พนักงานในร้านอ่ะ ท่านบอกว่า หยุดหยุดก่อนคุณผู้หญิงนะคะ ท่านบอกว่าเราก็มองหน้าพรก็มองหน้าบอกมีอะไรเหรอคะเราก็นึกพรก็นึกว่าพรทำอะไรผิดใช่ไหมคะ หยุดก่อนจะต้องตรวจว่าคุณได้ฉีดฉีดยา ฉีดวัคซีนหรือยังแล้วว่าก็ว่าอ้าวเหรอคะ แล้วก็เราก็พรก็เลยยื่นยื่นหลักฐานการฉีดวัคซีนให้ท่านแล้วท่านก็ถามว่าขอบัตรประจำตัวประชาชนด้วยท่านก็เช็คละเอียดเลยนะคะ ทีนี้พอเช็คเสร็จพอเราก็เราเกิดความทุกข์ขึ้นมาเฮ้ยทำไมเราต้องเช็คด้วยเพราะว่าเราไม่เคยเจอส่วนใหญ่พรไปซื้อผักผลไม้เนี่ยในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปที่เป็นการจับจ่ายใช้การอยู่การกินเนี่ยเขาจะไม่ตรวจใช่ไหมคะแล้วก็สามารถเดินเข้าไปซื้อได้เลยแต่มีเมื่อวานเนี่ยที่เราโดนตรวจทีนี้เราก็เลยมีความคิดว่าอ๋ออันนี้โควิดตั้งแต่โควิดเริ่มระบาดมาตั้งแต่แรกๆเกือบสามปีเนี่ยค่ะครั้งแรกวันแรกที่เราที่เราเจอตรวจแล้วก็เราก็เห็นใจตัวเองว่า เราทุกข์ไหมเราก็ไม่ทุกข์นะดีนะที่เราแบบฉีดยาแล้วแล้วเราก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบของของรัฐบาลอย่างเคร่งครัดเราก็เลยเราก็เลยคิดว่าเออมันมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนปกติทั่วๆไปที่เราตอนนี้เราต้องดำเนินชีวิตแล้วก็อยู่กับโควิดให้ได้ให้ได้อย่างเป็นปกติสุขที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอมาถึง ช่วงช่วงสุดท้ายก็คือวันนี้ก็คือจะจะส่งเรื่องการอยู่ให้มีความสุขในสถานการณ์โควิดก็คือว่า มันสุขได้นะคะคือใจเราไม่ทุกข์เพราะว่าเราไม่ได้ไปคิดว่าเราจะกลัวหรือเราจะไม่กลัวแต่ว่าเราปฏิบัติตัวให้เราปลอดภัยเต็มที่เราจะไม่ไปอยู่ในสิ่งที่ที่มันจะเป็นสถานการณ์ที่เสี่ยงสำหรับที่เราจะติดเชื้อได้ง่ายเงี้ยเราจะพยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุด และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า พอใจที่ไร้ทุกข์แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นภูมิต้านทานในให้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 เรามีภูมิต้านทานยิ่งขึ้นก็คือถ้าใจเราเข้มแข็งเราก็จะไม่กลัวไม่กังวลไม่หวั่นไหวและที่สำคัญที่สุดช่วงนี้เราได้บำเพ็ญกับหมู่กลุ่มนะคะถึงแม้ว่าตัวเราจะอยู่ไกลแต่ว่าใจอ่ะใจพวกเรายังอยู่กับกับท่านอาจารย์ยังอยู่กับพี่น้องนะคะทางเมืองไทยทางทั่วโลกตลอดทีนี้มันก็เลยทำให้เรามีกำลังใจที่เราจะจะอ่า คือเราจะไม่กลัวค่ะคือเราคิดว่าเราอยู่กับครูบาอาจารย์เราก็เลยมีความสุขมันก็เลยทำให้เราเหมือนกับว่าอ่ายังไงโควิดก็ ถึงแม้ว่าเขาเขาจะเข้ามาในตัวเราแต่เราก็คิดว่าเราเรามั่นใจว่าเราสามารถที่จะผ่านพ้นหรือไม่เราเราก็สามารถที่จะดูแลตัวเองให้หายเป็นเป็นปกติได้อย่างเงี้ยค่ะ
ชาราม คือโรงเรียนของหนู มีคุณครู ผู้มีศีล เสียสละ เอาภาระนักเรียน สอนอย่างภาคเพียร ด้วยใจอันบริสุทธิ์